เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสะใจยกธงขาวสาวไทยเราเต็งแชมป์เหงียนตาสว่างเลิกวาทะชนะไทยพร้อมกับฝรั่งช็อกในปี สองพันยี่สิบห้า ปรากฏว่าสถิติของไทยเรานั้นเหนือทีมท็อปยุโรปหลายโตหลายทีมซึ่งก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อของเวียดนามที่ออกมาพูดถึงไทยเรากันเยอะและก็บอกว่าการแพ้ไทยเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับวอลเลย์บอลเวียดนามเออก็แปลกเหมือนกันแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ชมทุกท่านนะครับเรามาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเขาก็จับตาจับจ้องมากๆเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับระบบทีมของเราซึ่งโดยเฉพาะการที่โค้ชเข้ามาคุมเนี่ยเหมือนกับจีนเลยครับเวียดนามเขาจับตาว่าสุดท้ายแล้วเราจะเล่นแผนไหนกันแน่จะมีวิธีการเล่นยังไงเพราะว่าโค้ชก่อนหน้านี้ของเราเนี่ยทั้งโค้ชด่วนทั้งโค้ชยะก็โดดเด่นไม่มากขนาดนี้นะครับการที่โค้ชเข้ามาคุมแล้วชนะเกาหลีแบบสบายๆไปทั้งสองทีมเนี่ยทั้งรุ่นเยาวชนและก็ชุดผู้เล่นตัวหลักมันก็ทำให้ทั้งสื่อจีนทั้งสื่อเวียดนามจับจ้องตาเป็นมันเลยครับว่าสุดท้ายเราจะเล่นระบบไหนแล้วก็การพัฒนาของสาวไทยเรานั้นจะพัฒนาได้ถึงไหน ซึ่งล่าสุดครับสื่อของเวียดนามออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับบอกว่าตอนนี้วอลเลย์บอลสาวไทยเราเนี่ยยังคงถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์เต็งหนึ่งในการแข่งขันซีเกมครั้งล่าสุดที่เราเองก็จะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ด้วยโดยสื่อของเวียดนามก็ยังบอกอีกนะครับว่าท่ามกลางกระแสการแข่งขันที่คาดว่าจะมีความเข้มข้นและก็มีความดุเดือดสูงเนี่ยโดยเฉพาะในประเภททีมหญิงครับที่มีความนิยมและก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดซึ่งไม่เพียงแค่ไทยที่ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่ยังเป็นเพราะว่าศักยภาพของทีมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนสามารถทำให้ไทยเนี่ยยืนอยู่ในแถวหน้าระดับอาเซียนและก้าวสู่เวทีระดับโลกได้อย่างมั่นคงเป็นทีมเดียวเนี่ยอันนี้เป็นการพาดหัวนะครับอาจจะพาดหัวยาวหน่อยแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมียาวกว่านี้ด้วยนะครับมีชื่นชมไทยเราและก็อยู่ดีๆเนี่ยหักมุมครับมาชื่นชมชาติตัวเอง โดยสื่อของเวียดนามสื่อนี้ครับเขาก็บอกว่าสาวไทยเราภายใต้การนำของโค้ชออสเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีประสบการณ์สูงและก็มีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จของวงการวอลเลย์บอลไทยมาอย่างยาวนานนะครับก็เลยทำให้ทีมชาติหญิงของเราเนี่ยได้แสดงเห็นถึงความพร้อมทางด้านร่างกายแท็กติกและก็จิตวิทยาการแข่งขันครับด้วยความสามารถของผู้เล่นไทยของเรายังคงเป็นที่ยอมรับนะทั้งในเรื่องของความแข็งแกร่งความยืดหยุ่นและก็เรื่องของระบบการเล่นซึ่งมีความหลากหลายมากๆแล้วผู้เล่นแต่ละคนของไทยเราครับก็สามารถสลับสับเปลี่ยนลงสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือว่าตัวสำรองเนี่ยก็ล้วนมีศักยภาพและก็สร้างความแตกต่างได้เสมอโอ้โหนี่เป็นสื่อของเวียดนามนะครับออกมาพูดถึงเราแบบหมดจดเลยนะครับเห็นทุกอย่างแหละกับสาวไทยเราว่าเล่นดีขนาดไหน มีความสามารถขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าเวียดนามก็ยังไม่วายนะครับยังมีการชื่นชมชาติตัวเองด้วยว่าสามารถต่อกรกับไทยได้สูสีที่สุดเป็นอันดับที่สี่ของเอเชียโดยทางสื่อเวียดนามครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะยังไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของของภูมิภาคนี้ได้แต่ก็ถือเป็นทีมที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและก็น่าประทับใจโดยเฉพาะผลงานซีเกมสามครั้งหลังสุดนะครับไล่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เวียดนามเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ทั้งหมดเลยซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถโค่นทีมชาติไทยได้เนี่ยแต่ว่าทุกนัดก็ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและก็การพัฒนาในทุกมิติทั้งเรื่องของเทคนิคการเล่นแท็กติกแล้วก็ความกล้าหาญในเกมรุกนะอันนี้เป็นทางเวียดนามที่ออกมาชื่นชมชาติตัวเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าที่ออกมาชื่นชมชาติตัวเองนะครับแต่ความโดดเด่นของเวียดนามจริงๆผมว่าน่าจะเป็นซีเกมหรือว่าซีวีลีกครั้งที่แล้วนะที่เคยชนะไทยเราได้จากการทำแต้มของตู้เย็นแต่ว่ามารอบนี้เนี่ยเพราะว่าตู้เย็นอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้นะครับเพราะว่าโค้ชออสเองก็น่าจะสเกลเป็นอย่างดีโดยหลายสื่อหลายสำนักของเวียดนามรวมถึงโค้ชของพวกเขาด้วยเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยยังคงเป็นคู่แข่งที่เหนือกว่าโดยเฉพาะในเรื่องของความสามารถของผู้เล่นและก็ประสบการณ์การแข่งขันและการรับมือกับแรงกดดันในช่วงชี้เป็นชี้ตายเนี่ยเราศักยภาพเหนือกว่าเยอะมากนะครับโดยในช่วงสุดท้ายของเนื้อหาครับเขาก็ออกมาบอกว่าไม่เพียงแค่เวียดนามที่จับตามองไทยนะแต่ว่ายังมีชาติอื่นนะครับรวมถึงอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ก็ต่างที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อแย่งชิงความสำเร็จคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้เหมือนกันแล้วเขาก็ยังย้ำอีกนะว่าการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาในรอบที่ผ่านมานั้นครับถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ตอกย้ำว่าเวียดนามไม่ได้ห่างไกลไทยมากนักแม้ว่าจะแพ้ไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตเนี่ยแต่เกมวันนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วผู้เล่นเวียดนามก็แสดงให้เห็นถึงพลังใจความฮึกเหิมและการเล่นที่มีระเบียบทำให้สาวไทยของเราเนี่ยต้องออกแรงมากกว่าหลายครั้งที่ผ่านมาโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อของเวียดนามนะครับชื่นชมเราไม่พอก็ยังแวะมาชื่นชมชาติของตัวเองโดยในปีนี้นะครับเวียดนามก็เตรียมที่จะแข่งขันถึงห้ารายการกันเลยทีเดียวผู้เล่นอาจจะกรอบก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าแข่งขันเยอะเหลือเกินทั้ง เอ วี ซี Nation Cup วี ที วี Cup ซี วี League และก็การแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เป็นบารมีของไทยเราแหละที่พามาเล่นในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่แน่ๆเนี่ยผมว่าเวียดนามก็ต้องเก็บชั่วโมงบินไปเยอะกว่านี้หน่อยนะครับคือเขากะจะเอาชนะไทยเลยหลังจากที่เล่นดีมาเพียงแค่ปีเดียวผมยกให้ปีเดียวนะก็คือเป็นปีที่ซีเกมกัมพูชาแล้วก็ซีวีลีกที่เริ่มมีตู้เย็นเข้ามานะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นสี่ทีแหละที่สร้างปัญหาให้กับสาวไทยเราแต่เราก็ยังเอาอยู่แล้วแบบนี้มีผู้เล่นโดดเด่นเพียงแค่หนึ่งคนสองคนภายในทีมครับจะล้มไทยเอาเหรียญทอง มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากนะครับซึ่งในตอนนี้หลายสื่อของเวียดนามก็ได้ออกมาประเมินไว้นะครับว่าอย่าไปพูดเยอะมากเพราะว่าไทยเนี่ยแข็งแกร่งครับมีทั้งชุดเยาวชนและก็มีทั้งชุดใหญ่ที่รวมตัวกันรวมไปถึงหลายต่อหลายคนเนี่ยคว้าแชมป์ในลีกของยุโรปลีกของต่างประเทศมาเยอะมันแตกต่างจากเวียดนามจริงๆนะครับการที่พวกเขาจะมาสร้างเซอร์ไพรส์ในการแข่งขันซีเกมที่เขาหวังจะล้มไทยคว้าเหรียญทองเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยสาวไทยเราก็เพิ่งสร้างสถิติใหม่กับเนชั่นลีกกับการเตรียมทีมของโค้ชออสนะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้จมบ๊วยของกลุ่มอีกแล้วเพราะว่าล่าสุดสองสถิติใหม่ของเราถือว่ามีความโดดเด่นและก็แซงหน้าหลายต่อหลายชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่นที่เราแซงหน้ามาได้สำเร็จและก็แซงหน้าชาติยุโรปเนี่ยมาเยอะแยะมากมายนะครับกับสถิติแรกครับที่อายุเฉลี่ยของผู้เล่นไทยเราในปีที่แล้วครับมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ปีแต่ว่าตกมาปีนี้เราก็ลดลงมาเหลือ ยี่สิบสองจุดเก้า ปีก็ถือว่าเป็นอันดับสี่ในเนชั่นลีกปีนี้เลยครับที่เราส่งผู้เล่นอายุน้อยลงแข่งขันนี่แหละครับอันที่หลายชาติกลัวเนี่ยก็บอกว่าดาวรุ่งพุ่งแรงของเราเหมือนยังไม่ได้มีการพัฒนาและก็ยังไม่ได้เจอกับชาติอื่นในยุโรปเขาก็กลัวนะเขาก็ผวาเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะรับมือยังไงโดยเฉพาะจีนเองก็มีการออกมาตีข่าวใหญ่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเจอกันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆกับทีมชาติไทยชุดนี้จีนอาจจะตั้งรับไม่ทันก็ได้เพราะยังไม่เคยเจอกันเลยกับน้องๆสาวไทยเราที่ติดขึ้นมาใหม่ส่วนอีกสถิติหนึ่งที่เราโดดเด่นและก็จารึกใหม่ในปีนี้นะครับก็คือส่วนสูงเฉลี่ยของผู้เล่นไทยเราครับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเนี่ยในปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรเหนือทีมชาติญี่ปุ่นครับเราไม่ได้จมบ๊วยนะเราเหนือทีมชาติญี่ปุ่นได้สำเร็จซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าโค้ชออสเองมีการเสริมผู้เล่นดาวรุ่งหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ถึง สิบสี่ คนกันเลยทีเดียวเปรียบเสมือนเป็นการ rotation ผู้เล่นนะครับเริ่มที่จะขับเคลื่อนสาวไทยเรายุคชุดหลักเนี่ยลงมาพักบ้างและก็ส่งน้องๆชุดใหม่ลงมาเล่นแทนบ้างอย่างที่เราเห็นในโคเวอร์วีลีกเกาหลีออลสตาร์นั่นแหละครับที่เราไปแข่งขันก็จะมีการปรับเปลี่ยนแบบนั้นซึ่งโค้ชออสเองก็ยังต้องบอกอีกนะครับว่ายังมีอีกหลายช็อตหลายการพัฒนาที่น้องๆสาวไทยเราในชุดเยาวชนเนี่ยต้องปรับต้องแก้กันอีกเยอะมากแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วน้องๆชุดนี้จะเป็นผู้เล่นตัวหลักในอนาคตโดยเฉพาะรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีครับที่ทางโค้ชออสวางไว้โดยเฉพาะรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีครับที่ทางโค้ชออสเองก็วางแผนการพัฒนาไปอีก สี่ ปีข้างหน้าเพื่อมายืนตัวหลักและพาทีมไทยเราเนี่ยเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นการเตรียมความพร้อมที่ต้องกล้าจริงๆนะครับเพราะว่าผลงานของเราอาจจะไม่ดีกับการเอาดาวรุ่งมาร่วมแข่งขันแบบนี้แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับกับการแข่งขันเนชั่นลีกของไทยเราแต่ว่าเรื่องราวที่มันพลิกไปกว่านั้นและก็น่าจะเป็นข่าวร้ายที่ตอนนี้อัปเดตลิขสิทธิ์ของทางเนชั่นลีกครับปรากฏว่ายังไม่มีช่องไหนที่จะสามารถซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดให้กับคนไทยของเราได้ดูแบบฟรีๆก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยขนาดนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยก็ ยังได้รับคำตอบว่าเรื่องของราคาตัวเลขลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ทราบที่แน่ชัดแต่รู้ว่าแพงมากๆนะครับก็เลยไม่มีช่องไหนสนใจซึ่งก็คงต้องดูผ่าน Volleyball World โดยในตอนนี้เนี่ยทางสมาคมเองก็อยากจะหาทางช่วยให้คนไทยได้ดูนะครับแต่งบประมาณเนี่ยมันเยอะจริงๆครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะมีข่าวออกมาว่าประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อลิขสิทธิ์จริงๆตอนนี้เองก็ยังวุ่นวายแน่นอนครับทั้งวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่เราเองก็ต้องเตรียมงานจัดงานโดยจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบสองถึงเจ็ด กันยายนนี้และในตอนนี้เนี่ยการถ่ายทอดสดก็เหลืออีกเพียงแค่สองสัปดาห์แต่ว่ายังไม่มีความแน่ชัดและก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาว่าช่องไหนจะเป็นคนซื้อก็ไม่แปลกนะครับราคาแพงหูฉีกแบบนี้เนี่ยการจะซื้อดูมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันถ้าเกิดฟอร์มสาวไทยเราดีก็พอน่าซื้อน่าคบนะครับแต่ถ้าเกิดฟอร์มสาวไทยเราไม่ดีแล้วเรตติ้งไม่ถึงเนี่ยกลายเป็นว่าจะขาดทุนกับกับช่องหลักช่องใหญ่ที่ลงทุนก็ได้โดยการแข่งขันเนชั่นลีกเกมแรกของสาวไทยเราครับจะประเดิมสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่สี่มิถุนายนเวลา สิบสี่นาฬิกาไม่ดึกมากนะครับเวลานี้คนไทยชอบส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีครับล่าสุดเนี่ยตารางการแข่งขันออกแล้วนะครับโดยน้องๆสาวไทยของเราชุดสิบเก้าปีนี้ที่อาจจะเป็นเฝิงคุณคุมทัพในการแข่งขันเนี่ยเกมแรกก็จะเจอกับเม็กซิโกครับเกมสองจะเจอกับแคนาดาเกมสามจะเจอกับอียิปต์และก็เกมที่สี่นั้นจะไปเจอกับเยอรมนีรวมถึงเกมที่ห้าจะไปเจอกับโครเอเชียซึ่งไล่แข่งขันตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมกันเลยทีเดียวงานนี้ก็รอรับชมน้องๆกันได้นะครับแต่ว่าเวลาแข่งดึกหน่อยนะเพราะว่าเป็นโซนทางฝั่งโครเอเชียที่เป็นเจ้าภาพซึ่งเวลาแข่งขันเนี่ยก็ตีสองเลยครับถ้าเร็วๆหน่อยก็เป็นคู่สุดท้ายก็เจอโครเอเชียเนี่ยแข่งเวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีเดี๋ยวยังไงก็รอตามน้องๆกันนะครับในเดือนกรกฎาคมก็จะมีโปรแกรมรัวๆในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะมีโปรแกรมเนชั่นลีกและก็ในเดือนสิงหาคมจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกตามต่อกันให้ยาวๆทางตารอดูกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย